ผมหมอสมศักดิ์เทียมเก่านะครับ วันนี้เรามาติดตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องสารพันปัญหาโรคระบบประสาทครั้งที่สามนะครับ มีข้อเสนอแนะใดก็ติดต่อผมทางอีเมล สมเทีย แอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ได้นะครับ วันนี้เรามาเรียนเคสที่ชักกันครับ ผู้ป่วยหญิงอายุ ห้าสิบ ปี ถูกญาตินำส่งโรงพยาบาล โดยเล่าให้ฟังว่าผู้ป่วยเป็นโรคลมชักเดิมนะครับ รักษาต่อเนื่องมาตลอด หนึ่ง ปี ไม่เคยขาดยาแล้วก็ไม่ชัก ผู้ป่วยได้รับการรักษาด้วยยาโซเดียมวาลโปรเอตอยู่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน แต่ช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย ผู้ป่วยไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้จึงขาดยามา สอง สัปดาห์ ช่วงนี้เครียดเรื่องการขาดรายได้นอนไม่หลับ ก็มีอาการชักแบบ จี ที ซี สาม ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่าหลังจากหยุดชักครั้งที่สามแล้วเนี่ย ผู้ป่วยก็ไม่ตื่นแล้วก็ซึมตลอดนะครับ ญาติจึงพามาโรงพยาบาล มาที่ห้องฉุกเฉินเนี่ย ถ้าเราเป็นแพทย์ที่ห้องฉุกเฉินเราควรทำอย่างไรนะครับ ผมคิดว่าสิ่งแรกเลยเนี่ยถ้าเราได้ประวัติแบบนั้นโรงพยาบาลเรามียาโซเดียมวาลโปรเอต ไอ วี เนี่ยนะครับ ก็ควรจะโหลดโซเดียมวาลโปรเอต ไอ วี ตามโดสของการ loading แต่ถ้าเรายังเห็นคนไข้ชักอยู่ เราก็ต้องฉีดแวเลียม สิบมิลลิกรัม ไอ วี ก่อนที่จะโหลดโซเดียมวาลโปรเอต เพราะในระหว่างการเตรียมโซเดียมวาลโปรเอตเนี่ยเราก็ยังมีเวลาฉีดแวเลียม แต่ในกรณีที่มาถึงแล้วคนไข้เราไม่เห็นหลักฐานใดๆของการชักนะครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องคิดถึงว่าคนไข้อาจจะเป็น non-convulsive status epilepticus ไว้ก่อนได้ ซึ่งถ้าเรา มียาโซเดียมวาลโปรเอต ไอ วี เราก็โหลดโซเดียมวาลโปรเอต ไอ วี แต่ถ้าเราเตรียมได้ล่าช้าเราก็ฉีดแวเลียม สิบมิลลิกรัม ไอ วี ก่อนได้ ฉะนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยเราอาจจะฉีดหรือไม่ฉีดแวเลียม สิบมิลลิกรัม ไอ วี ก็ได้ขึ้นอยู่กับเราพิจารณาว่าคนไข้มีอาการชักให้เห็นหรือไม่นะครับ หรือเราวินิจฉัยว่าเขามี non-convulsive status epilepticus หรือไม่ หลังจากนั้นเราก็สอบถามประวัติเพิ่มเติมว่ามีไข้มีอุบัติเหตุที่ศีรษะนำมาก่อนหรือไม่ แล้วก็ถ้าเมื่อคนไข้หยุดชักดีแล้วนะครับ เริ่ม gain conscious หรือไม่ก็ตามเนี่ย หลังจากที่เรา stabilize คนไข้ได้ เราก็อาจจะต้องส่งตรวจ ซี ที scan brain เพื่อดูว่าเขามี brain pathology อะไรที่ทำให้กระตุ้นให้เกิดการชักในครั้งนี้ได้นะครับ คราวนี้แพทย์ที่ อี อาร์ เนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนก็ไม่ไม่มียาโซเดียมวาลโปรเอตก็ให้ Dilantin loading นะครับ แล้วก็เจาะแลบสำหรับ drug level บี ยู เอ็น creatinine liver function แล้วก็อิเล็กโทรไลต์ไว้ แล้วก็ refer ส่งโรงพยาบาลจังหวัดนะครับ เพื่อรักษาต่อ ซึ่งเมื่อมาถึงโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยก็ทำ ซี ที scan brain แล้วก็ lumbar puncture ซึ่งทุกอย่างก็อยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งหมด คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องคิดไว้ก็คือว่า เอ๊ะ ทำไมคนไข้ไม่เห็นมีอาการชักเกิดขึ้น แต่คนไข้ยังไม่ตื่น แล้วก็อยู่ในภาวะคล้ายโคม่า ในกรณีแบบนี้เนี่ยเราอาจต้องสงสัยว่าคนไข้อาจจะเป็น non convulsive status epilepticus นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูว่าคนไข้มี forced eye deviate ไหม มีการกระพริบตา หรือมีการเคลื่อนไหวนะครับ ที่เราสงสัยว่าอาจจะเป็น subtle status epilepticus หรือไม่ ถ้าเราเจอแบบนั้นเราต้องรีบให้ยาโซเดียมวาลโปรเอต ไอ วี loading นะครับ ซึ่งในรายนี้เนี่ยหลังจากที่ส่งมาที่โรงพยาบาลจังหวัดแล้วเนี่ยแพทย์ก็พิจารณาประเมินแล้วคิดว่าคนไข้อาจจะมี non convulsive status epilepticus ก็ให้ยาโซเดียมวาลโปรเอต ไอ วี loading นะครับ คนไข้ก็ค่อยๆตื่นขึ้นมานะครับ ถามว่าในผู้ป่วยรายนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง สิ่งที่สำคัญก็คือการขาดยานะครับ ทันทีเนี่ยจะอาจจะทำให้เกิดการชักแบบ status epilepticus ได้นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ผู้ป่วย status epilepticus ที่คิดว่าควบคุมได้โดยการหยุดชักแบบ จี ที ซี แล้วแต่คนไข้ยังไม่ตื่นเนี่ยนะครับเราต้องคิดไว้เสมอว่าคนไข้อาจจะมี non convulsive status epilepticus หรือไม่ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในเคสนี้ที่อยากจะเล่าต่อก็คือเราต้องระมัดระวังว่าอย่าให้คนไข้โรคลมชักเนี่ยนะครับขาดยาโดยเด็ดขาดฉะนั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเช่นช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยเราอาจจะต้องมีการนำตารางนัดของคนไข้มาแล้วก็ติดต่อคนไข้กลับไปหรือจะส่งยาถึงบ้านเพื่อให้คนไข้เนี่ยได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องตลอดไปนะครับ